เขาบอกว่าแยกตรงเนี้ย มักจะเกิดอุบัติเหตุบ่อยๆเพราะว่ามีการฝ่าไฟแดง นะครับเหตุการณ์ล่าสุดเนี่ยเขาบอกว่ามอเตอร์ไซค์นักเรียนขี่ฝ่าไฟแดงไปชนไรเดอร์สนั่นกลางแยกเลยมีผู้บาดเจ็บนะครับมีภาพนี้ให้ชมครับ
เอ้าเอ้า เอ้า เฮ้ย อะไรอ่ะ มีเด็กผู้หญิงด้วย มีเด็กด้วย อุ้ย ชนกัน
นี่นะครับเต็มๆเลยนะ คือฝั่งรถเก๋งฝั่งนี้เขาได้ไฟเขียวเลี้ยวขวาแต่ว่ามอเตอร์ไซค์มาทางตรง มาทางตรงนี่ฝ่าไฟแดงมาชนเต็มๆเลย คนที่ไปชนเขาเนี่ยเป็นมอเตอร์ไซค์ของเด็กนักเรียนขี่ซ้อนกันมานะครับซัดเข้าให้นะครับไรเดอร์ก็ล้มรถนักเรียนที่ไปชนเขาก็ล้มมีผู้บาดเจ็บนี่นะครับเนี่ยสามคนผู้ชายคนหนึ่งแล้วก็ผู้หญิงสองคนอาการนี่ก็ค่อนข้างที่จะเจ็บเหมือนกันเถอะหนักเหมือนกันว่างั้นเถอะ นี่นะครับหน่วยกู้ภัยก็ไปปฐมพยาบาลเนี่ยนะ มอเตอร์ไซค์ทั้งสองก็เสียหายนี่ไรเดอร์ไรเดอร์เข้าไปได้ได้ไฟเขียวนะไรเดอร์เนี่ยแม่นะปวดใจมากนี่น้อง
ค่ะ อืม
นี่น้องมอเตอร์ไซค์มาจากทางตรงฝ่าไฟแดงมานี่เห็นไหมเจ็บอยู่นี่นะครับเขาบอกว่าเนี่ยไอ้แยกตรงเนี้ยมันอยู่แยกที่อำเภออุทัยเนี่ยนะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยเกิดเหตุได้บ่อยครั้งไม่ว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์หรือแม้แต่รถยนต์เขาบอกว่าบางทีมันก็ใช้ความเร็วกันมากว่าอย่างนั้นบางทีก็ได้ไฟแล้วก็ไม่ปฏิบัติตามไฟ
ค่ะ
นี่นะครับเนี่ยมันก็เกิดเหตุบ่อยๆแบบนี้นะครับก็วอนกันนะเออไอ้เรื่องกฎหมายเนี่ยไม่ต้องวอนหรอกเออเนี่ยฮะ
อื ม
ไอ้ปฏิบัติตามไฟเขียวก็คือไปแดงก็คือหยุดเหลืองก็คือเตรียม
ใช่ ค่ะ
เออมันก็แค่นั้นเอง
ถูกค่ะพี่แป๊ะ
ครับ
ไม่ทำตัวเสี่ยงๆอะ บางคนโอ้โฮเห็นแล้วแบบวัดดวงไง ว่าเดี๋ยวทันน่ะแล้วความเร็วเราเท่านี้
เออ
แต่มัน มันไม่ได้อะนะคะ
ครับ
มันแค่ชั่ววินาทีวุบเดียวเท่านั้นเองนะ ส่วนที่พัทลุงก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับหนุ่มคนหนึ่งที่ขับรถกระบะแล้วไปพุ่งชนท้ายรถจักรยานยนต์ แล้วไปเสยต้นไม้คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้ตายสี่เจ็บสี่นะคะ เจ้าหน้าที่เขาไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุถนนสายเอเชียฝั่งขาล่องใต้หมู่สิบสามตำบลโคกสักอำเภอบางแก้วจังหวัดพัทลุง รถกระบะสภาพคือพังเสียหายทั้งคันค่ะ พบร่างนายวิโรจน์สุปตีนายโชติช่วยชูนายวิโรจน์โชติกุลเสียชีวิตอยู่ที่จุดเกิดเหตุ ห่างออกไปไม่ไกล พบรถจักรยานยนต์สภาพก็พังเสียหายเช่นเดียวกัน พบร่างในเคลื่อนบัวบานอายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปีเสียชีวิตเหมือนกันค่ะ นี่กลายเป็นว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ สี่ชีวิตนะคะ ญาติเนี่ยมาถึงก็ร้องไห้ด้วยความโศกเศร้าเลยกอดคอร้องไห้กันเลยนะคะ ไม่คิดไม่ฝันว่าจะเกิดอุบัติเหตุรุนแรงแบบนี้ แล้วก็ยังมีคนเจ็บอีกสี่คนค่ะ คือนายวัชระทองบุญช่วยอายุ สามสิบสาม ปี พร้อมกับลูกสาววัยสองขวบเศษ นายประสิทธิ์ชูรัตน์อายุ สามสิบแปด ปี และนายอภิชาติทองเกลี้ยงอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี เจ้าหน้าที่นำส่งโรงพยาบาลล่าสุดอาการปลอดภัยค่ะ จากการสอบสวนทราบว่านายวัชระเนี่ยขับรถกระบะไปรับเพื่อนบ้านในพื้นที่อำเภอเขาชัยสนจะไปส่งโรงงานในพื้นที่อำเภอป่าบอน มาถึงจุดเกิดเหตุรถเสียหลักค่ะ พุ่งชนท้ายรถจักรยานยนต์ของในเคลื่อน
อื้อหือ
จากนั้นไปชนต้นไม้อีกพี่แป๊ะ แล้วมาอย่างแรงอย่างเร็วนะคะ
อืม
เสียชีวิตทันทีเลยคนในรถกระบะ
สี่คนเหรอฮะ
ใช่ค่ะพี่แป๊ะ
โอ้โห
อ่าแล้วก็เจ็บอีกสี่ด้วย
เป็น ใช่ใช่ใช่เป็นข่าวที่สะเทือนใจมาก
ค่ะ
เสียชีวิตสี่บาดเจ็บอีกสี่นะ
อืม
ส่วนที่อำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่เนี่ยเพื่อนบ้านเนี่ยเข้าไปในบ้านหลังหนึ่งเพื่อจะไปธุระนะครับไปตามหาลูกสาวของคุณตาไปเจอคุณตาที่นอนเปลอยู่คือนอนเปลที่ใต้ถุนบ้านนะครับก็ไปเรียกคุณตาไปปลุกคุณตา ปรากฏว่าคุณตาเนี่ยปลุกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่นเพราะคุณตาเนี่ยเสียชีวิต
โอ้
เออเนี่ยเสียชีวิตคาเปลเลยนะครับลูกสาวก็ไม่รู้ไม่มีใครรู้แต่แต่ว่าเนี่ยญาติเข้าไปถามถึงรู้ว่าคุณตาเนี่ยเสียชีวิตแล้วท่านผู้ชมฮะนี่นะครับเมื่อตอนเย็นของเมื่อวานนี้นะครับตำรวจโรงพักสูงเม่นได้รับแจ้งบอกว่ามีคนนอนเสียชีวิตอยู่ในเปลโดยที่ไม่ทราบสาเหตุอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งนะฮะบ้านทุ่งเจริญตำบลหัวฝายเนี่ยเขาก็ไปตรวจสอบนะฮะ คุณตาท่านนี้เนี่ยชื่อว่านายวิเชียรจันทาวุฒิกุลอายุท่านก็เจ็ดสิบสามปีเป็นเจ้าของบ้าน นะฮะสวมกางเกงขาสั้นสามส่วนไม่สวมเสื้อนอนอยู่ที่เปลในตอนแรกแล้วก็ลักษณะเหมือนนอนพักผ่อนตามปกติของผู้สูงวัยเนี่ยนะครับแต่ว่าท่านเสียชีวิตแล้ว
ค่ะ
ในจุดเกิดเหตุไม่พบร่องรอยการต่อสู้หรือการถูกทำร้ายเนี่ยนะจากการสอบถามก่อนจะพบศพเนี่ยนะฮะนางสุพินเป็นเพื่อนบ้านบอกว่าก็เธอจะมาบ้านหลังนี้เพื่อจะมาทำธุระนะครับ อยากจะมาหาลูกสาวของผู้ตายนะครับก็จะไปเห็นผู้ตายเนี่ยนอนอยู่ก็ไปปลุกคุณตาก็ปลุกปลุกปลุกว่าลูกสาวไปไหนปรากฏว่าคุณตาเขย่าเท่าไหร่ก็ไม่ตื่น
อืม
มาตรวจสอบว่าคุณตาที่ตายแล้วว่าอย่างนั้นก็เลยแจ้งเจ้าที่เดี๋ยวมาตรวจสอบว่าอย่างนั้น เบื้องต้นคาดว่านะครับเนี่ยผู้ตายน่าจะกินข้าวมื้อเที่ยงเสร็จก็มานอนพักผ่อนใต้ถุนบ้านปกติเหมือนทุกวันแต่เกิดหัวใจวายเฉียบพลันขณะนอนหลับนะก็เลยตายอยู่ที่เปลนั่นแหละ
ค่ะ
เออนี่นะฮะเป็นไปได้นะคนเรานะ
อ๋อ ค่ะ
ก็ขอให้คุณตาเนี่ยไปสู่สุคตินะครับ
อืม
อืมครับผม